สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เอิญนะคะ ตอนนี้กำลังจะจบการศึกษาจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ หรือที่น้องๆรู้จักกันในชื่อย่อว่า FSN ค่ะ ก่อนที่พี่จะตัดสินใจเข้าศึกษาในคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ ตอนแรกเนี่ยพี่อยากเป็นนักโภชนาการหรือว่านักกำหนดอาหารค่ะ พี่ก็เลยหาข้อมูลว่าจะต้องศึกษาต่อในด้านไหน เพื่อที่จะสามารถเป็นนักโภชนาการได้ และพี่ก็มาเจอคณะอุตสาหกรรมเกษตร สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการค่ะ ก่อนจะตัดสินใจยื่นคะแนนแล้วก็เข้าศึกษาต่อที่นี่ค่ะ ในส่วนของการเรียนปีแรกนะคะ ก็จะมีการเรียนปรับพื้นฐาน แล้วก็มีกิจกรรมรับน้องด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสนิทกับเพื่อนๆมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเรียนสนุกมากขึ้นค่ะ พอขึ้นปี สอง ปี สาม นะคะเราก็จะได้เรียนในเชิงลึกมากขึ้นค่ะ ทั้งด้านโภชนาการและก็อุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทยค่ะ อย่างเช่นกระบวนการแปรรูปอาหารหรือว่าการฆ่าเชื้อด้วยเครื่องรีทอร์ตค่ะ ในส่วนของโภชนาการนะคะ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับการใช้โภชนาการบำบัด หรือว่าโรคที่เกิดจากการบริโภคอาหารค่ะ ต่อไปก็เป็น part ฝึกงานแล้วนะคะ พี่ฝึกงานในรูปแบบของสหกิจศึกษาค่ะ ซึ่งการฝึกงานในรูปแบบของสหกิจศึกษานะคะ เราจะต้องทำโปรเจกต์ร่วมกับบริษัทที่เราฝึกงานอยู่ค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนความชอบของพี่ จากตอนแรกพี่อยากจะเป็นนักโภชนาการ ตอนนี้พี่เปลี่ยนมาอยากจะทำงานในอุตสาหกรรมอาหารมากขึ้นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่พี่ได้เข้าไปฝึกงานนะคะ พี่ได้เห็นภาพรวมการทำงาน รวมถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทย และการเติบโตในอนาคตค่ะ จบจากการฝึกงานต่อไปเป็น part ของการสมัครงานแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ฝึกงานเสร็จนะคะ พี่ก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองแล้วว่าพี่อยากจะทำงานในด้านไหนหรือว่าตำแหน่งไหนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ก็ได้ทำการเขียนเรซูเม่ในตำแหน่งที่พี่ต้องการที่จะทำงานค่ะ จากนั้นก็ยื่นไปสมัครไปกับบริษัทต่างๆ หลาย ๆ บริษัทค่ะทำให้พี่เนี่ยมีโอกาสได้สัมภาษณ์หลาย ๆ ที่ และเลือกที่ที่พี่คิดว่าดีที่สุด และพี่ชอบมากที่สุดค่ะ แอบกระซิบว่าพี่มีปฏิเสธงานด้วยนะคะ ซึ่งการเขียนเรซูเม่เร็วและการยื่นสมัครงานเร็วนะคะทำให้พี่เนี่ยมีโอกาสได้งานก่อนที่พี่จะเรียนจบค่ะ วิธีการนี้นะคะ พี่เชื่อว่าน้องๆหลาย ๆ คนก็สามารถที่จะได้งานก่อนเรียนจบเหมือนพี่ได้ค่ะ เพียงแค่เราจะต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเราอยากจะทำงานอะไร แล้วก็ศึกษาตำแหน่งงานของเราให้ดีค่ะ วิธีการนี้นะคะก็จะทำให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสได้งานก่อนคนอื่นค่ะ จริงๆ แล้วการจบจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร สาขาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ มีตำแหน่งงานให้น้องๆ เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น production คิว เอ คิว ซี ฝ่ายจัดซื้อ หรือว่าการเป็นนักโภชนาการค่ะ อยู่ที่น้องๆ แล้วล่ะค่ะ ที่จะต้องหาตัวเองให้เจอ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็อยากจะฝากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ เป็นอีกหนึ่งสาขาที่จะตอบโจทย์น้องๆ และส่งน้องๆ ไปสู่อนาคตที่น้องๆ ต้องการค่ะ แล้วเจอกันนะคะ